เดี๋ยวเราจะขึ้นรูปเป็นครึ่งวงกลมแบบกะหรี่ปั๊บเลยนะคะ ง่ายๆ เวลาเราขึ้นรูป เราก็จะทำแบบนี้ รีดเหมือนเดิมจะเริ่มต้นทำเหมือนกัน พับ แล้วก็รีดแบนอีกทีหนึ่งนะคะ ประมาณนี้ คือขึ้นต้นมามันก็คล้ายๆกันหมดทุกลาย พอจับเป็นสี่เหลี่ยมอะค่ะ มันก็จะรีดยากให้ให้กลมยากใช่ไหม เราก็เลยต้องบังคับทรงให้มันกลม ก็พยายามบังคับทรงมันหน่อย อ่ะ ก็จะได้ประมาณนี้ มันไม่เรียบร้อยก็ไม่เป็นไร อ่ะ ทีนี้เราก็จะรีดให้มันกลม เดี๋ยวน้องหลบก่อนนะคะ ให้ได้ประมาณ สิบเอ็ด เซนนะคะ วงเนี้ยมัน สิบ เซนนะ ให้เลยวงไปสักนิดนึง แต่ก็ไม่ต้องถึง สิบสอง นะคะ แม่น้องก็เลยเดาๆว่ามัน สิบเอ็ด นั่นแหละ นี่ค่ะ พยายามไถๆให้มันเป็นวงกลมให้ได้ นี่นะคะ เอากลับมาก่อน เสร็จแล้วเราก็ใส่ไส้เลย ไส้เนี่ยเราชั่งไว้แล้วนะคะ แม่น้องใช้ไส้ทูน่าเนี่ย ยี่สิบห้า กรัมนะคะ เราก็พับให้มันมาเจอกันตรงกลางก่อน แล้วก็บีบแต่งทรงไปเลย เนี่ยบีบไส้ให้มันออกข้างไปด้วย นะคะ แล้วเราก็พับปลายให้แบน คือฝั่งเนี้ยมันลอกน้อยกว่า ฝั่งนี้ลอกเยอะกว่าใช่ไหม แม่น้องก็จะขึ้นรูปฝั่งนี้แหละ เราก็เริ่มจากพับปลาย พับแล้วกด พับแล้วกด อันนี้ต้องฝึกเอานะคะ งานศิลปะแม่น้องทำได้ไม่ดีอยู่แล้ว แค่พอทำได้ ให้เป็นไอเดียนะคะ ใครมือนิ่งๆทำละเอียดละเอียดก็ลองดูค่ะ นี่นะคะ ก็ได้แล้ว เป็นครึ่งวงกลมแบบนี้นะคะ